Fear to Fathom episode 1บ้านคนเดียว Home Alone July 12 July นี่เดือนอะไรวะ ฉัน I don't want to put this ฉันไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงดี ฉันเป็นคนเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งด้วยดิ ฉันว่าฉันควรเริ่มแล้ว มันอยู่ในกลางเดือนของซัมเมอร์ ครอบครัวของฉันไป พักร้อนสุดสัปดาห์ นั่นแปลว่า จะมีแค่ฉันคนเดียวใน weekend นี้ ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะนอนตื่นนอนตื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ ฉันไม่มีแผน ตัวไอ ฉันมีแผนตายตัว ถ้าผมแปลผิดผมขออภัยจริงๆนะครับ ผม ไม่มีความสามารถด้านการแปลแบบขนาดนั้น กด โอ้ยเสียง Space bar to get up ฉันตื่นประมาณ8โมง evening คือกี่โมงวะ โอเค มันให้ทำอะไรวะ มัน เชี่ยน่ากลัวเกินกลัวมาก ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ้า อะไรเนี่ย อุ้ยอ๋อ
Hmm. Ha.
ฉันอะไร
Ha.
ฉันต้องทำการบ้านแต่ฉันต้องหาอะไรกินก่อน นะครับนะครับหาอะไรกินก่อนครับ อุ้ย อุ้ยเหี้ย ตกใจอุ้ยอะไรเนี่ย message เมสัน เมสันโอลิเวีย ห้าวเชมแยกแคบ อ๋อ ก็คือเหมือนเราจะชวนไอ้ มัสันไอ้มาซันโอลิเวียมาเล่นมาริโอคาร์ทที่บ้าน แต่เราก็บอกชวนไอ้โจนไอ้จอสไอ้โจสมาด้วย แต่มันรับปากไม่ได้ว่ามันจะมาไหมเพราะมันมีนัดกับอีกคนนึง ไอ้เนี่ย เวท เวนอายุ เดี๋ยว แม่จะกลับมาตอนไหนเนี่ย พวกเราจะกลับมาตอน วันจันทร์จ้ะ ฉันได้บอกเธอเมื่อวานหรือเปล่า เยี่ยม นอนได้ตรงเวลาได้นะลูก อุ้ยเหี้ยตกใจหมด ผมหวังว่า แม่จะเอา Xbox ที่ผมใฝ่ฝันไว้นะ ผมหมายถึงถ้ามันลดอะ ผมชวนเมสันกับโจนมาที่บ้านคืนนี้ได้ไหม สำหรับการบ้านมาทำการบ้านอะ ได้เลยจ้ะลูก เรียกแม่ได้เสมอเลยนะถ้าต้องการอะไร เพื่อ ดูเพื่อความแน่ใจด้วยว่าได้ล็อกประตูก่อนไอ้อะไรวะไม่ออก ดูด้วยว่าจะเป็นพวกเขาไหมก่อนเปิดประตูได้นะลูก ดูแลตัวเองด้วยล่ะลูกรัก ได้ครับแม่ พ่อกับแม่จะกลับ ตอน เย็นของซันเดย์เดอร์No need to start order อ๋อไม่ต้องสั่งพิซซ่านะ เพราะว่าทำลาซานญ่าให้แล้ว เอาไปอยู่ในตู้เย็นโอเคครับ นั่นแหละ อุ้ยเชี่ยเปิดได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่ห้องพ่อแม่ อุ้ยเสียงเกมดังยังอ่ะ ขออนุญาตนะ กูกลัว ขอโทษ เปิดไฟได้ไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยเปิดบ้านได้ด้วย ล็อก เฮ้ย เฮ้ยเปิดบ้านได้เปิดบ้านได้เมียวเมียว กลัวกลัว กลัวกลัว ช็อกกิปปี้อะไรวะเนี่ย ตู้เย็นตู้เย็นลาโอ้ยน่ากินว่ะอันไหนคือลาซานญ่าลาซาอ๋อนี่ลาซาด้าเหี้ยอะไรลาซานญ่า เอาไปเวฟเหรอ เวฟไหนอะ เนี่ยเหรอ ฮะโทรเหี้ยอะไร ล็อกประตูไง กูกลัวแล้วอะ อุ้ยเสร็จแล้ว เอ้าอาหารร้อนเกินเอ้า อ๋ออยากดูทีวีไปด้วยกินไปด้วยโอเคครับได้นะครับนะครับ เฮ้ยใช่ไหมไม่กูเปิดได้สัก โอเค เปลี่ยนช่องได้ไหมเนี่ย ใช่ เฮ้ย <coughs> ตาฝาดแหละเฮียหลอดนี้กินลาซาด้าอีกแล้วกินลาซานญ่าแล้วเฮ้ยรถชน เออ คือมึงจะไปนอนแล้วเหรอมึงกินเสร็จมึงไม่ทำการบ้านเหรอ แล้ว กูต้องเอาอันนี้ไว้ไหนปิดทีวี เอ้ากูผิด แล้วกูต้องเอาอันนี้ไว้ไหนอะ ใช่แต่กูเห็นคนอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวโอลิเวียอย่าเพิ่ง ไปนี่ อะไร อะไร we are gonna have to call it off man ไม่เข้าใจ ขอโทษแต่ ประตูมันเปิดอะ ปิดเลยอะกูไปแล้วเด้อ ลาก่อนเลย เฮ้ยวิ่งได้ด้วย เชื่อแต่มีคนอยู่บนบ้านกู มีคนอยู่บนบ้านกูไม่เอากูกลัว กูได้ปิดประตูไปวะ เฮ้ย I'm sorry ไปแล้วใครอะ กูได้ปิดประตูไปวะ โอ้โหล็อกประตูได้ไหมลูก โอ้โหเดี๋ยวใครคนที่ชักกู อย่าไม่เอากู เที่ยงคืน38ฉันทำการบ้านเสร็จ ใน 2-3 ชั่วโมงเก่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 ง เก่งแต่ แม่อย่าเพิ่งนะWe are gonna have a call it off man something just come out แต่นายต้องมาเจอเจสสิก้าทุกพรุ่งนี้นะขอโทษนะไมค์ คงต้องเจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมล่ะได้เลย โอเคเลย ทุกอย่างโอเคเพื่อน ฉัน กูพิมพ์ไม่ได้เหรอ ฉันว่าฉันจะไปนอนหลังจากเสร็จแล้วนะ อย่าอยู่จนดึกนะลูก อะไรวะ นอน เชื่อกูว่า ทำไมกูทำอะไรทำไมจอดำนานจัง ตี 1:16 I got up to get some water มึงไม่หยิบขึ้นมาแล้ว กูไม่ลงไปให้มึงได้ปะเนี่ยโอ้ยเป็นกูกูนอนคอแห้งไม่เป็นไรหรอกเอ้ยไม่ต้องเข้าหรอกเออว่ะกูไม่ไปออกห้องน้ำในบ้านนี้เลยด้วย เฮ้ย เสียงอะไรอะ ห้องนี้มีแน่เลยวะห้องแม่กูเนี่ย Some water ไหน water วะเหี้ย โอ้โหมีเสียงด้วย กูต้องทำอะไร กูเหงื่อแตกแล้ว กู ต้องทำอะไร กูต้องทำอะไร แม่ พ่อ เพื่อนช่วยด้วย กูต้องขึ้นห้องนอนหรือเปล่า ใช่ โอ้ย อย่านะไอ้เหี้ย เฮ้ย อยู่เด้ ไม่ใช่นั่นใครไม่เอาไม่เอา เอ้ากูซ่อนตัวแล้วเหรอ เฮ้ยเล่นด้วยดิเฮดลิงอ่ะ กูไม่ออก อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย แต่กูไม่ออกไอ้เหี้ยกูออกไปกูก็โดนตัดกูก็ตายดิไอ้เหี้ยกูออกไปกูจะหาเงินที่ไหนมากินอ่ะ กูไม่ออก ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก ไม่แหละ กูกลัวแล้วแหละ ไม่ใครอยู่หน้าประตูลูกเหรอไม่ใช่ผม อุ้ย อย่าเพิ่งแม่ไปนึงบันไดขึ้นได้วะ ไปนึงแม่ไปนึง แม่ไปนึง แม่ไปนึงไปนึงแม่ไปนึงไปนึงไปนึง ไปนึงนะแม่ ขอกลับที่ซ่อนแลนด์มาร์กก่อน เวลาเกิดอะไรขึ้น ครับ กูหลบเลยกูหลบเลยเสียงอะไรเฮีย ติ๊งหน่องเฮียอะไรมึงพังกระจกบ้านกู กูไม่ออก ไม่ติ๊งหน่องติ๊งหน่องอะไรไม่ฟัง อีแมวแมวแมวอย่าให้กูตัดสินใจแมว ไม่เอาไม่เอากลัว ติ๊งหน่องเออ ติ๊งหน่องจริงใช่ไหม เสียงเหี้ยอะไรอะ กูซ่อนก่อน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  เฮ้ยอย่าเพิ่งติ๊งหน่องขอร้องขอร้องมันกดดัน เฮ้ยรถตำรวจมา กูต้องทำอะไร เอ้ากูจบแล้วเหรอ ฮะ จบแล้วจริงๆใช่ไหมเอ้าจบแล้วเหรอ กูจบแล้วเหรอ เกมบายรอทูขอบคุณครับที่ผลิตเกมแบบนี้ไว้ เฮ้ยกลัว เขาคือใครอะ แล้วเขาอยู่ไหนอะขึ้นไปหาได้ไหม ไหนอะเอ้า ออกเกมไปกูอีก